คุณเคยฝันถึงสถานที่ที่ไม่เคยไป แต่เมื่อลองเดินทางไปตามความฝัน กลับพบว่าสถานที่ที่ฝันถึงมันมีอยู่จริงๆบ้างไหมครับ เพราะเรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ มันเกิดขึ้นกับเจ้าของเรื่องในคืนธรรมดาคืนหนึ่ง ที่จู่ๆเธอก็ฝันเห็นผู้ชายปริศนา ที่บอกกับเธอว่าหากนำของบางอย่างมาให้ เขาจะทำให้ชีวิตของเธอเปลี่ยนไป และพอเจ้าของเรื่องถามว่าตอนนี้เธออยู่ที่ไหน มันก็ทำให้เธอได้ทราบว่าสถานที่ในความฝัน คือวัดเก่าแก่ที่ตั้งอยู่กลางกรุงอย่างวัดสำเพ็ง กับเรื่องที่มีชื่อว่า นิมิตจากวัดเก่า ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวหลอนๆของเรา อยากขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน กดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เราอยู่กับประสบการณ์หลอนๆจากท่านผู้ชมทางบ้าน ซึ่งเธอขอใช้นามสมมติว่าคุณสวย และเธอก็ได้ส่งเรื่องนี้เข้ามาทางอีเมลเล่าไปหลอนไป ผมจึงขออนุญาตหยิบยกเอามานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันอีกตามเคยนะครับ โดยประสบการณ์หลอนที่คุณสวยส่งเข้ามาในครั้งนี้ มันเป็นเหตุการณ์ที่เธอได้ไปประสบพบเจอมาด้วยตนเอง และผมต้องขอให้ชาวเล่าไปหลอนไปทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันให้ดีๆด้วยนะครับ โดยเรื่องราวทั้งหมด ผมต้องขอพาทุกท่านย้อนกลับไปเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2553 หรือราวๆ 15 ปีก่อน ในค่ำคืนหนึ่งที่ดูเหมือนจะเป็นคืนธรรมดา ที่มันก็ไม่ได้มีอะไรผิดแปลก คุณสวยเข้านอนไปตามปกติ โดยไม่มีลางสังหรณ์ใดๆมาก่อน แต่แล้วคืนที่ควรจะเงียบสงบก็เปลี่ยนไป เมื่อจู่ๆเธอกลับมีความฝันประหลาด แล้วมันก็เป็นฝันที่ชัดเจนราวกับเรื่องจริง ในความฝันคุณสวยยืนอยู่หน้าต้นโพต้นใหญ่ มีแสงสลัวลอดผ่านกิ่งไม้ลงมากระทบพื้น เธอมองเห็นผู้ชายคนหนึ่ง ที่ยืนอยู่ในซอกมืดๆข้างต้นโพ ชายคนนั้นสวมเสื้อผ้าแบบไทยโบราณ สีหน้าเรียบเฉยแต่ดูเคร่งขรึม และประโยคที่เขาพูดออกมา ก็ฝังแน่นอยู่ในหัวของคุณสวยมาจนถึงทุกวันนี้ กับคำที่เขาพูดขึ้นว่า เอาชุดสีเงินมาให้เราสิ แล้วเราจะทำให้ชีวิตของเธอเปลี่ยนไป ซึ่งเสียงดังกล่าวมันก็ก้องอยู่ในอากาศรอบตัวภายในความฝัน คุณสวยพยายามรวบรวมสติแล้วถามชายแปลกหน้าว่าตอนนี้เธออยู่ที่ไหนถ้ายอมบอกแล้วเธอจะนำชุดมาให้ก่อนที่ชายคนนั้นจะตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงนิ่งเรียบว่าตอนนี้พวกเราติดอยู่ที่ต้นโพที่วัดสำเพ็งวัดอยู่ติดกับแม่น้ำ ซึ่งคำพูดดังกล่าวมันก็ฟังดูเหมือนคำสั่งมากกว่าการบอกเล่าและทันทีที่สิ้นเสียงพูดคุณสวยก็สะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก พร้อมกับหัวใจที่เต้นแรงไม่เป็นจังหวะ แล้วก็ความรู้สึกแปลกประหลาดราวกับเหตุการณ์เมื่อครู่มันไม่ใช่ความฝัน โดยความสงสัยผสมกับความกลัวคุณสวยจึงเปิดโน้ตบุ๊กเพื่อค้นหาข้อมูลของวัดสำเพ็งทันทีทั้งๆที่เวลาตอนนั้นมันก็ดึกมากๆและมันก็ไม่มีเสียงอื่นใดนอกจากเสียงพิมพ์แป้นคีย์บอร์ดกับเสียงลมหายใจของเธอที่เด่นชัดอยู่ภายในห้อง เธอค่อยๆไล่หาไปทีละหน้าทีละชื่อจนในที่สุดก็ไปสะดุดตากับชื่อวัดแห่งหนึ่งที่มันตรงกับสิ่งที่ชายคนนั้นพูดในความฝันนั่นก็คือวัดประทุมคงคาราชวรวิหารซึ่งในอดีตเคยถูกเรียกว่าวัดสำเพ็ง และวัดแห่งนี้ก็อยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาจริงๆอย่างที่เขาว่า คุณสวยนั่งนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนที่จะหยิบปากกากับกระดาษมาจดที่อยู่ของวัดนั้นไว้ด้วยลายมือตัวบรรจง เธอไม่รู้ว่าชายในฝันเป็นใครหรือสิ่งที่เขาต้องการจริงๆคืออะไรกันแน่แต่ในใจลึกๆของเธอรู้เพียงอย่างเดียวว่าเธอจะต้องไปเห็นให้ได้กับตาว่าวัดแห่งนี้มีต้นโพหรือไม่ และที่สำคัญคือเธอต้องการรู้ว่ามันมีอะไรที่รอเธออยู่ที่นั่นกันแน่ เมื่อวันหยุดมาถึงคุณสวยก็ไม่รอช้านะครับตัดสินใจเดินทางไปยังวัดประทุมคงคาราชวรวิหารซึ่งเธอก็เลือกที่จะเดินทางไปเพียงลำพังโดยในใจก็คิดแค่ว่าถ้าสิ่งที่ฝันถึงไม่มีอยู่จริง อย่างน้อยก็ถือว่าได้มาไหว้พระทำบุญและได้ทำจิตใจให้สงบก็นับว่าคุ้มมากแล้วซึ่งหลังจากที่เดินทางมาถึงวัด เธอก็ไม่รีรอรีบตรงเข้าไปในอุโบสถ จุดธูปไหว้พระด้วยความสงบ เสียงลมหายใจประสานกับกลิ่นธูปอ่อนๆคล้ายกับจะกลบความกังวลใจไปได้ชั่วขณะ หลังจากไหว้พระเสร็จคุณสวยก็เดินชมรอบบริเวณวิหารด้วยความสนใจจนกระทั่งมีพระรูปหนึ่งเดินเข้ามาทักว่าโยมมาจากที่ไหนหรอ คุณสวยจึงตอบชื่อเขตที่เธออาศัยอยู่ซึ่งมันก็ทำให้พระท่านถึงกับชะงัก แล้วกล่าวทักขึ้นมาว่ามาไกลเลยนะโยม ก่อนที่จะแสดงสีหน้าแปลกใจออกมาที่เห็นว่าคุณสวยอุตส่าห์เดินทางมาตั้งไกลเพื่อที่จะมาไหว้พระถึงที่นี่ทั้งที่มันก็ไม่มีสิ่งอื่นใดเป็นพิเศษที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวเลยสักนิด ในจังหวะนั้นเองคุณสวยจึงมองว่ามันเป็นโอกาสเหมาะที่เธอจะเล่าความฝันที่ติดอยู่ในใจมาตลอด 2-3 คืนก่อนที่เธอจะเริ่มต่อบทสนทนาว่าเมื่อ 2-3 คืนก่อนหนูฝันแปลกๆค่ะหลวงพ่อ หลังจากนั้นก็ค่อยๆเล่าภาพเหตุการณ์ในฝันให้พระท่านฟังจนหมดจด ก่อนที่จะถามท่านด้วยความค้างคาใจว่า หลวงพ่อคะแล้วที่นี่มีต้นโพที่มีซอกหรือมีช่องแบบในความฝันบ้างไหมคะ หลวงพ่อที่ได้ยินก็นิ่งคิดอยู่สักพักนะครับก่อนที่จะตอบว่าไม่มีนะโยมถ้าอะไรเป็นช่องที่มีตอนนี้ก็คงจะเป็นแค่ช่องเก็บกระดูกของวัดไปเลยแต่ถ้าหากเป็นต้นโพแล้วก็ที่วัดแห่งนี้พอจะมีอยู่บ้าง ก่อนที่หลวงพ่อท่านจะยิ้มบางๆออกมาแล้วเอ่ยขึ้นว่าตามอาตมามาสิเดี๋ยวอาตมาจะพาไปดู หลวงพ่อเดินนำคุณสวยไปยังบริเวณหนึ่งใกล้กับกำแพงวัด และทันทีที่เธอเดินตามไปถึงภาพที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าก็ทำให้เธออึ้งไปชั่วขณะ เพราะต้นโพที่ว่ามันดันมีอยู่จริงๆ เพียงแต่ใต้ร่มไม้มันไม่มีช่องหรือว่าซอกใดๆอย่างที่เห็นในความฝัน แต่สิ่งหนึ่งที่เตะตาเธอในทันที นั่นก็คือศาลเก่าๆศาลหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ใกล้กับโคนต้นโพต้นนั้น และแม้ว่าในความฝันเธอจะไม่เห็นว่ามีศาลปรากฏอยู่แต่ศาลที่เห็นมันกลับให้ความรู้สึกคุ้นตาอย่างน่าประหลาด เมื่อเดินเข้าไปใกล้กับศาลที่ตั้งอยู่ใต้ต้นโพคุณสวยก็สังเกตเห็นแผ่นหินขนาดใหญ่ วางอยู่ภายในศาลอย่างเงียบงัน มันดูเก่าและขลังจนน่าขนลุก เธอจึงหันไปถามหลวงพ่อด้วยความสงสัยว่า แผ่นหินนี่คืออะไรหรอคะทำไมถึงถูกนำมาวางไว้ในศาลเช่นนี้และหลังจากที่หลวงพ่อเงียบไปชั่วอึดใจ ท่านก็ทำสีหน้าเหมือนนึกอะไรบางอย่างขึ้นได้ แล้วตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา ว่าแปลกจริงๆนะโยมไม่ค่อยมีใครหรอกที่ฝันเห็นท่านแผ่นหินแผ่นนี้เป็นหลักประหารที่ใช้ในสมัยโบราณ คำพูดของหลวงพ่อทำให้คุณสวยถึงกับขนลุกซู่ แล้วหลวงพ่อก็พูดต่อว่าส่วนที่โยมฝันว่าชื่อวัดสำเพ็งมีต้นโพอยู่ใกล้กับแม่น้ำก็คงจะเป็นที่นี่นี่แหละโยมแล้วคนที่มาเข้าฝันโยมก็อยู่นี่ไง ก่อนที่ท่านจะพูดพลางชี้นิ้วไปยังป้ายไม้ของศาล พอคุณสวยเงยหน้ามองตามปลายนิ้วของท่านไปสายตาของเธอก็ไปสบเข้ากับข้อความที่สลักเอาไว้บนป้ายไม้ว่าศาลกรมหลวงรักรณเรศ ทางคนสวยที่เห็นอย่างนั้นก็ถึงกับยืนอึ้งอยู่นานเลยนะครับเพราะความฝันของเธอมันเชื่อมโยงกับความจริงตรงหน้าอย่างไม่คาดคิด และไม่รู้ว่าเป็นเพราะอิทธิพลจากความฝัน หรือเป็นแรงดลใจจากอะไรบางอย่างในวัดแห่งนี้ที่ทำให้คุณสวยเอ่ยปากถามหลวงพ่อด้วยตนเองว่าถ้าหนูอยากบวชชีพราหมณ์ที่นี่ได้ไหมคะ ซึ่งหลวงพ่อท่านก็ยิ้มแล้วพยักหน้ารับนะครับก่อนที่จะเริ่มอธิบายขั้นตอนอย่างใจเย็นแล้ววันนั้นคุณสวยก็ตัดสินใจบวชชีพราหมณ์อยู่ที่วัดแห่งนี้เป็นเวลา2 คืน 3 วันโดยไม่ลังเล ค่ำคืนแรกในวัดผ่านไปด้วยความสงบ รุ่งเช้าแม่ชีก็ได้แนะนำกิจวัตรประจำวัดอย่างคร่าวๆโดยหลังจากที่ฉันภัตตาหารเช้าเสร็จชีวิตในวัดของคุณสวยก็เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการเธอตัดสินใจเข้าไปจัดการกิจธุระที่ได้รับมอบหมายในเมรุในช่วงกลางวันให้แล้วเสร็จ เพราะแม้จะบวชชีพราหมณ์แล้วก็ตามแต่ความกลัวเมรุในยามค่ำคืนก็ยังฝังแน่นอยู่ในใจ เมื่อเดินเข้าไปภายในเมรุ บรรยากาศในนั้นก็ทั้งเงียบสงัดและก็เย็นยะเยือก เธอพนมมือพร้อมกับอธิษฐานในใจว่าทุกครั้งที่หนูสวดบทอนิจจาวัตตสังขาราขอให้ดวงวิญญาณทั้งหลายที่อยู่ในเมรุได้รับส่วนบุญส่วนกุศล ก่อนที่คุณสวยจะเปิดหนังสือเล่มเล็กที่แม่ชีให้ไว้แล้วเริ่มสวดบทสวดไปทีละบท แต่ทันทีที่คุณสวยหันหลังเพื่อเตรียมจะเดินออกมาจากเมรุหลังจากสวดมนต์และกรวดน้ำเสร็จ หางตาของเธอก็เหลือบไปเห็นภาพถ่ายใบเก่าๆของหญิงสาวคนหนึ่งที่ตั้งอยู่ใกล้กับผนังเมรุ มันเป็นภาพเก่าที่สีซีดจางไม่มีกรอบรูปที่สวยงามและที่น่าฉงนไปยิ่งกว่านั้นก็คือ มันไม่มีชื่อหรือว่าข้อมูลอะไรติดกำกับเอาไว้เลยว่าผู้หญิงในภาพคือใครราวกับว่าเธอถูกลืมเลือนไปตามกาลเวลา ขณะที่คุณสวยกำลังยืนพิจารณาภาพอยู่คนเดียวจู่ๆก็มีเสียงแผ่วเบาแว่วผ่านมาทางลม ลักษณะคล้ายกับมีคนมากระซิบอยู่ใกล้หูว่าทำให้เราหน่อยสิ เสียงที่ว่ามันไม่ได้ดังชัดจนน่าขนลุกแต่กลับให้ความรู้สึกสะท้านลึกเข้าไปในใจ และยิ่งในบรรยากาศอันวังเวงในเมรุแบบนี้มันก็ยิ่งทำให้คุณสวยรู้สึกสับสนและไม่แน่ใจว่าเสียงที่เกิดขึ้นมันเกิดจากจินตนาการ หรือมีอะไรบางอย่างที่กำลังเรียกร้องความช่วยเหลือจริงๆเมื่อเดินกลับมายังกุฏิของแม่ชีคุณสวยก็ต้องชะงักอีกครั้งเมื่อเห็นหญิงชราท่านหนึ่งกำลังยืนถวายของให้แม่ชี ใบหน้าของคุณยายคนนั้นช่างดูคล้ายคลึงกับหญิงสาวในภาพที่เธอเห็นว่าถูกวางเอาไว้อยู่ตรงเมรุเสียเหลือเกินแม้หญิงชราคนนั้นจะดูต่างวัยกับคนในภาพแต่ทว่าเค้าโครงหน้าบางส่วนกลับทำให้คุณสวยรู้สึกสะดุดตาเป็นพิเศษซึ่งหลังจากที่คุณยายพูดคุยกับแม่ชีเสร็จเรียบร้อยคุณสวยก็ตัดสินใจเอ่ยถามอย่างสุภาพว่า ยายจ๋าขอโทษทีนะจ๊ะยายรู้จักกับคนในภาพที่ตั้งอยู่ตรงเมรุหรือเปล่า ก่อนที่ยายแกจะตอบมาว่าอ๋อคนในรูปนะเป็นญาติของยายเองจ้ะแต่แกตายไปนานมากๆแล้วนะตั้งแต่ก่อนที่ยายจะเกิดเสียอีกทำไมหนูถึงถามถึงล่ะจ๊ะ คุณสวยค่อยๆกลืนน้ำลายลงคอก่อนที่จะถามอย่างอ้อมแอมว่า เหมือนเขาจะพยายามมาบอกหนูค่ะว่าให้ทำบุญไปให้เขาหน่อย คุณยายที่ได้ยินอย่างนั้นก็เงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนที่จะถอนหายใจแล้วพูดด้วยสีหน้าเศร้าๆว่าญาติคนนี้เสียชีวิตตั้งแต่อายุยังน้อยยังไม่ทันมีครอบครัวไม่มีลูกไม่มีหลานที่พอจะทำบุญไปให้อยู่เป็นประจำ ญาติญาติที่เหลือก็มีแต่จะทำบุญให้เธอแค่ช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีละครั้งเท่านั้น เมื่อคุณสวยได้ฟังเรื่องราวดังกล่าวเธอก็รู้สึกสงสารขึ้นมาอย่างจับใจ ใจหนึ่งก็เศร้าแทนวิญญาณที่เงียบเหงาไร้การระลึกถึงอีกใจหนึ่งก็รู้สึกเหมือนตัวเองได้มีหน้าที่บางอย่างที่จะต้องทำให้สำเร็จซึ่งคืนนั้นก่อนที่จะเข้านอนคุณสวยก็ตั้งใจอย่างแน่วแน่ว่าเธอจะสวดบทแผ่เมตตาและส่งบุญกุศล ไปให้ดวงวิญญาณที่เรียกหาเธอเพื่อหวังว่าความสงบสุขจะไปถึงเขาสักครั้ง ในคืนนั้นเวลาประมาณ1 ทุ่ม บรรยากาศภายในวัดก็เงียบสงัดลงโดยสิ้นเชิง เสียงจิ้งหรีดเรไรและลมเบาๆที่พัดต้องใบไม้กลายเป็นเสียงเดียวที่คอยแต่งเติมความเคลื่อนไหวให้กับค่ำคืนคนสวยที่นอนไม่หลับก็หยิบหนังสือเล่มเล็กๆที่ได้รับมาตั้งแต่วันแรกออกมาอ่านแก้เหงาแสงไฟภายในกุฏิส่องแสงอุ่นนวล เธออ่านบทสวดไปอย่างเพลิดเพลินจนลืมเวลากระทั่งแม่ชีท่านเดิมก็เดินเข้ามาแล้วเริ่มชวนเธอพูดคุย บทสนทนาเริ่มต้นอย่างสบายๆจนกระทั่งแม่ชีเล่าถึงเรื่องเก่าแก่เรื่องหนึ่ง ที่ชวนให้ขนลุกขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก โดยท่านเอ่ยว่าหนูรู้ไหม ว่าสมัยก่อนที่คนไทยยังสูบฝิ่นกัน เรื่องที่เขาเล่าต่อๆกันมาเนี่ย มันมีเรื่องของชาวจีนคนหนึ่งที่ติดฝิ่นอย่างหนักในยุครัชกาลที่3รัชกาลที่3ทรงสั่งให้ปราบปรามฝิ่นอย่างเด็ดขาด จนมีการรวบรวมฝิ่นจำนวนมากไปเผาต่อหน้าพระที่นั่งในวัง ชาวจีนคนที่ติดฝิ่นอย่างหนักรายนั้นเมื่อขาดฝิ่นก็ตกอยู่ในอาการลงแดงจนสุดท้ายเขาก็เสียชีวิต อยู่ที่หน้าประตูวัดแห่งหนึ่งกลางกรุงเทพ เมื่อวัดพบศพก็จัดพิธีกงเต็กให้ตามประเพณี ต่อมาวิญญาณของชายจีนคนนั้นกลับมาเข้าฝันเจ้าอาวาสของวัด และขอให้สร้างที่อยู่ให้ตนเพื่อที่จะได้อยู่เฝ้าวัด แล้วจะได้ไม่เป็นวิญญาณเร่ร่อน เจ้าอาวาสจึงอัญเชิญดวงวิญญาณมาอยู่ที่ประตูวัดแล้วเขาก็ว่ากันว่าใครก็ตามที่มาบนบานศาลกล่าวต่อวิญญาณของชาวจีนตนนี้ พวกเขามักจะประสบผลสำเร็จตามหวังแต่จะต้องมาแก้บนด้วยการนำฝิ่นมาทาบเอาไว้ที่ปากของรูปปั้นจำลองที่ติดอยู่หน้าประตูวัด เมื่อเล่ามาถึงตรงนี้แม่ชีก็หัวเราะออกมาเบาๆนะครับ ก่อนที่จะพูดว่าทุกวันนี้ไม่มีใครกล้าทำแบบนั้นอีกแล้วล่ะเพราะทุกคนช่วยกันรักษาประตูวัดเอาไว้ คุณสวยที่ฟังอยู่ก็ขำออกมาเบาๆก่อนที่จะพูดหยอกกลับไปว่าคงไม่ใช่ประตูวัดที่นี่หรอกนะคะ ซึ่งคำถามเล่นๆนั้นก็ไม่ได้รับคำตอบกลับมาจากแม่ชีนะครับ มีแค่เพียงรอยยิ้มแปลกๆที่ท่านส่งกลับมาให้คุณสวยท่ามกลางความเงียบสงัดของค่ำคืนในวัดกลางกรุง หลังจากบทสนทนาจบลงคุณสวยก็คิดว่าในคืนนี้เธอจะได้พักอยู่ที่กุฏิเดียวกันกับแม่ชีเหมือนกับคืนแรกทว่ามันกลับผิดจากที่เธอคาดเอาไว้ เมื่อแม่ชีบอกให้เธอหยิบกระเป๋าสัมภาระใบเล็กใบเดียวที่เธอนำติดตัวมาด้วยขึ้นมาเพราะคืนนี้เธอจะต้องไปพักอยู่ที่กุฏิรับรองอีกหลังหนึ่งซึ่งเป็นที่พักของญาติโยมที่มาบวชชีพราหมณ์โดยเฉพาะ ก่อนที่แม่ชีท่านจะเดินนำไปส่งพร้อมกับเสียงแผ่นไม้กรอบแกรบใต้ฝ่าเท้ายามเดินที่ทำให้คุณสวยรู้สึกวังเวงเล็กน้อยและเผลอคิดไปว่าคืนนี้จะมีเรื่องอะไรแปลกๆเกิดขึ้นอีกหรือเปล่า แม้ในใจจะเริ่มรู้สึกหวาดหวั่นแต่คุณสวยก็พยายามบอกตัวเองให้สงบและอย่าหวั่นไหวจนเกินเหตุเธอเข้าใจดีว่าผู้ที่มาบวชชีพราหมณ์ก็ล้วนแล้วแต่ต้องการสมาธิและความสงบเธอจึงไม่กล้าขออาศัยนอนกับแม่ชีทั้งที่ในใจลึกๆก็รู้สึกหวั่นกับบรรยากาศรอบตัวแล้วเริ่มโทษตัวเองอยู่ในใจว่าไม่น่าตัดสินใจบวชชีพราหมณ์แบบกระทันหันเช่นนี้เลย คุณสวยเดินตามแม่ชีไปยังที่พักซึ่งเป็นกุฏิไม้ขนาดพอเหมาะตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวใต้เงาไม้ในยามค่ำคืน มองดูจากภายนอกก็ไม่มีอะไรนะครับแต่เมื่อลองสังเกตดูไกลๆจะพบว่ากุฏิอีก 2-3 หลังข้างเคียงไม่มีแสงสว่างไม่มีเสียงหรือวี่แววของผู้พักอาศัยรายอื่น แม่ชีที่เหมือนจะเดาความคิดของเธอออก ก็หันมาพูดด้วยเบาๆว่า ช่วงนี้แม้จะเป็นวันหยุดยาวแต่มันก็เป็นวันหยุดที่คนเลือกไปเที่ยวมากกว่าการมาบวชก็เลยไม่มีใครอาศัยอยู่ในกุฏิแถวนี้สักหลังหรอก มันเป็นคำพูดที่เรียบง่ายแต่ตอกย้ำความวังเวงในใจของคุณสวยเข้าไปอีก หลังจากที่แม่ชีขอตัวกลับไปคุณสวยก็สำรวจภายในกุฏิอย่างละเอียดซึ่งข้างหลังกุฏิก็มีห้องน้ำให้ใช้นะครับและความร้อนของเดือนเมษาในคืนนั้นก็ทำให้เธอลังเลใจว่าจะอาบน้ำดีหรือไม่ แล้วท้ายที่สุดเธอก็ทนไม่ไหว ตัดสินใจเดินถือผ้าขนหนูไปยังห้องน้ำหลังกุฏิซึ่งเป็นห้องน้ำปูนเปื่อยที่พื้นเริ่มแตกร้าวแล้วก็มีกลิ่นอับจางๆลอยอบอวนอยู่ในนั้นซึ่งในระหว่างที่น้ำเย็นไหลรินลงบนตัวเสียงหมาหอนก็ดังลั่นขึ้นมาพร้อมกับเสียงตุ๊กแกที่ขานรับกันจนทำให้ขนลุกซู่ขึ้นมาในขณะที่อาบน้ำ โดยเฉพาะในตอนที่สระผม คุณสวยยอมรับเลยนะครับว่าเธอไม่กล้าหลับตาลงแม้แต่วินาทีเดียวเพราะกลัวว่าถ้าลืมตาขึ้นมาอีกทีอาจจะพบเห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็นยืนจ้องหน้าเธออยู่ไกลๆหลังจากรีบอาบน้ำจนเสร็จคุณสวยก็รีบเดินกลับเข้าไปกุฏิของเธอที่มีเพียงแสงไฟจากหลอดนีออนดวงเก่าพอสลัว แสงสว่างของมันไม่อาจขับไล่ความมืดออกไปได้หมด เธอรีบล้มตัวลงบนเสื่อผืนเก่าๆโดยความหวังว่าจะผ่านพ้นค่ำคืนนี้ไปได้โดยเร็ว ทว่าไม่นานหลังจากที่เธอนอนลง เสียงฝีเท้าปริศนาที่เดินอยู่หน้ากุฏิก็ดังขึ้นมาให้ได้ยินมันมีลักษณะคล้ายกับเสียงฝีเท้าของใครบางคนที่เดินผ่านกุฏิไป ก่อนที่จะมีเสียงสวดมนต์จางๆลอยมาตามลม คุณสวยพยายามเงี่ยหูฟังแต่ก็ไม่สามารถจับใจความได้เลยว่าบทสวดที่ได้ยินคือบทอะไร และเสียงที่ได้ยินก็คล้ายกับว่าจะสวดอยู่ไกลมากๆทว่ามันดันไม่สามารถระบุทิศทางได้ เธอคิดในใจว่าดึกป่านนี้แล้วทำไมแม่ชียังสวดมนต์อยู่อีกหรอหรือว่าจะเป็นเสียงจากคนอื่นแต่ตอนนี้ก็น่าจะมีแค่เธอคนเดียวที่พักอยู่แถวนี้ไม่ใช่หรอ ระหว่างที่กำลังนอนขบคิดอยู่นั้นคุณสวยก็เผลอหลับไปอย่างไม่รู้ตัว กระทั่งสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกครั้งเพราะได้ยินเสียงหัวเราะแผ่วๆของผู้ชายคนหนึ่ง มันไม่ใช่เสียงหัวเราะดังลั่นแต่มันเป็นการหัวเราะอยู่ในลำคอเบาๆจนความสงสัยที่มีอยู่เต็มอกก็ได้ผลักให้คุณสวยลุกขึ้นมาเปิดประตูกุฏิออกไปช้าๆและหวังว่าจะพบใครสักคนที่เป็นต้นเสียงแต่มันกลับมีเพียงแค่ความว่างเปล่ากับสายลมที่พัดต้นไม้ให้ไหวเบาๆโดยไม่มีใครยืนอยู่ที่หน้ากุฏิเลยสักคน คุณสวยจึงตัดสินใจเดินฝ่าความมืดไปยังกุฏิของแม่ชี แล้วเธอก็ยกมือขึ้นเคาะประตูก่อนที่จะส่งเสียงเรียก เมื่อแม่ชีเปิดประตูออกมาคุณสวยก็รีบเล่าให้ฟังทันทีนะครับว่าเธอได้ยินเสียงผู้ชายหัวเราะอยู่ที่หน้ากุฏิมันเลยทำให้เธอไม่สบายใจจนไม่กล้านอนต่อทางแม่ชีก็ฟังแล้วนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนที่จะพูดด้วยน้ำเสียงสงบว่าแถวกุฏิที่หนูนอนไม่มีใครอยู่เลยนะหรือหนูจะหูแว่วไปเองหรือเปล่า ซึ่งในจังหวะที่แม่ชีพูดอยู่นั้นสายตาของคุณสวยก็พลันเหลือบเข้าไปในห้องของแม่ชีที่เปิดประตูแง้มเอาไว้แค่เพียงเล็กน้อยก่อนที่จะเห็นลางๆว่าภายในห้องมีโต๊ะที่ใช้วางสิ่งของคล้ายเครื่องบูชาพร้อมเทียนเล่มเล็กๆที่ยังไม่ดับซึ่งเปลวไฟที่วูบไหวอยู่ปลายเทียนก็ส่องประกายออกมา และตัวเธอเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าแม่ชีกำลังประกอบพิธีกรรมอะไรอยู่ คุณสวยพยายามตั้งสติและขอตัวกลับมายังกุฏิของตนเองอีกครั้งแม้ในใจจะหวาดหวั่นจนแทบไม่อยากก้าวกลับไป แต่ด้วยความเกรงใจจึงยังไม่กล้าตัดสินใจไปพักที่อื่นเธอบอกตัวเองว่าถ้าหากคืนนี้ยังมีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นอีกพรุ่งนี้เช้าก็จะขอลาสึกทันที และเมื่อวางใจเช่นนั้นเธอก็พยายามข่มตานอนให้หลับอีกครั้งแต่พอหลับไปได้ไม่นานเสียงหัวเราะแบบเดิมก็ดังขึ้นมาให้ได้ยินอีก แถมคราวนี้มันยังชัดเจนและใกล้กว่าครั้งก่อน คุณสวยสะดุ้งลืมตาขึ้นมาทันทีและสิ่งที่เห็นอยู่ปลายเท้ามันก็ทำให้เลือดในกายของเธอเย็นเฉียบ เมื่อมีเงาตะคุ่มสีดำเป็นร่างสูงคล้ายกับชายคนหนึ่งกำลังยืนจ้องมองเธออยู่เงียบๆทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็จำได้ว่าเปิดไฟในห้องไว้แล้วแต่ทำไมตอนนี้ทั้งห้องกลับมืดสนิทเหลือให้เห็นเพียงร่างปริศนาที่ยืนเด่นอยู่ในความมืด ด้วยสัญชาตญาณคุณสวยก็รีบลุกพรวดขึ้นไปเปิดไฟทันทีนะครับ และพอแสงสว่างกระทบผนังห้องเงาดำปริศนาก็สลายหายไปในชั่วพริบตาเธอยืนนิ่งหอบหายใจแรงใจเต้นเร็วอย่างไม่เป็นจังหวะ ก่อนที่จะตัดสินใจว่าเธอไม่สามารถนอนต่อได้ คุณสวยคว้ากระเป๋าสัมภาระด้วยความรวดเร็วเปิดประตูออกจากกุฏิแล้ววิ่งไปที่รถของตนเองเพื่อขับออกจากวัดในช่วงยามรุ่งแม้ท้องฟ้าตอนนั้นจะยังไม่ทันสว่างเต็มที่แต่เธอก็เลือกความปลอดภัยของตัวเองก่อนเป็นอันดับแรก กระทั่งช่วงสายของวันเดียวกัน คุณสวยก็ตัดสินใจกลับมายังวัดอีกครั้ง เพราะไม่อยากให้แม่ชีต้องเป็นห่วง ที่เธอดันหายไปโดยไม่ได้บอกไม่ได้กล่าว แต่ครั้งนี้เธอก็ไม่ได้กลับมามือเปล่านะครับ เพราะคุณสวยได้นำชุดไทยโบราณสีเงิน ที่ชายในความฝันเคยเอ่ยถึงมาด้วย มันเป็นสิ่งที่เธอเคยรับปากไว้ว่าจะนำมาถวาย และแม้จะยังไม่เข้าใจว่าชายคนนั้นคือใคร หรือเหตุใดเธอถึงต้องมาเกี่ยวข้องกับสถานที่แห่งนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่เธอแน่ใจที่สุดก็คือ มีบางอย่างต้องการให้เธอมาที่นี่ และเธอก็ได้ทำตามสัญญานั่นแล้ว เมื่อคุณสวยกลับมาถึงที่วัด เธอก็ได้พบเข้ากับหลวงพ่อรูปเดิม พระที่เคยพาเธอเดินไปดูศาลใต้ต้นโพ เธอเล่าทุกสิ่งที่พบเจอในคืนก่อนหน้าให้ท่านฟัง ทั้งเสียงหัวเราะของชายปริศนา ร่างดำๆที่มายืนอยู่ปลายเท้า และความกลัวที่ทำให้เธอตัดสินใจหนีออกจากวัด ก่อนที่จะบอกกับหลวงพ่อแบบตรงไปตรงมา ว่าเธอคงไม่กล้าบวชต่ออีกแล้ว หลวงพ่อที่ได้ยินก็ไม่ได้แสดงความแปลกใจอะไรออกมานะครับ ท่านทำแค่เพียงถอนหายใจ แล้วเล่าให้คุณสวยฟังอย่างเงียบขรึม ว่าแม่ชีที่คุณสวยไปพักด้วยในคืนแรก อดีตเธอเคยเกี่ยวข้องกับไสยศาสตร์มนต์ดำ เธอเคยเลี้ยงผีและเล่นของเขมรอย่างจริงจัง แต่ภายหลังต่อมาก็กลับใจแล้วหันหน้าเข้าสู่ทางธรรม ก่อนที่เธอจะมาขอบวชกับท่านด้วยความสำนึกผิด ท่านจึงเมตตารับไว้ให้บวชที่วัดแห่งนี้ แม้ปกติแม่ชีจะมักเดินทางไปต่างจังหวัดเพื่อธุดงค์ในป่าเป็นประจำ และไม่ค่อยได้กลับมาจำวัดนานๆ มันจึงมีน้อยคนที่จะรู้เรื่องอดีตของเธอ เมื่อได้ฟังความจริงทั้งหมด คุณสวยก็ยิ่งแน่ใจว่าเธอไม่สามารถอยู่ต่อไปได้อีก เธอขออนุญาตหลวงพ่อเพื่อนำชุดสีเงินที่เคยสัญญาไว้ในความฝัน ไปถวายที่ศาลใต้ต้นโพต้นใหญ่ และหลังจากทำพิธีเสร็จ เธอก็ขอลาพระกลับบ้านทันที พร้อมกับความรู้สึกว่าเธอได้ทำตามคำขอสำเร็จไปแล้ว หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นผ่านพ้นไปเพียงไม่นาน หน้าที่การงานของคุณสวยก็พุ่งขึ้นอย่างไม่คาดคิด เงินทองไหลมาเทมาไม่หยุด งานใหม่ที่ได้รับก็มีมูลค่าสูงจนน่าประหลาดใจ เรียกได้ว่าชีวิตของเธอเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด เหมือนคำพูดของชายในฝันไม่มีผิด ที่บอกเธอว่าเราจะทำให้ชีวิตของเธอเปลี่ยนไป จนกระทั่งในช่วง1 เดือนให้หลัง คุณสวยก็ได้มีโอกาสเดินทางกลับมาที่วัดแห่งเดิมอีกครั้งเพื่อทำบุญ แล้วก็ได้พบเจอกับหลวงพ่อรูปเดิม หลังจากถวายสิ่งของเสร็จ เธอจึงมีโอกาสสนทนากับท่านอีกครั้ง ซึ่งท่านก็เล่าให้ฟังว่าหลังจากคืนที่คุณสวยจากไปเพียงแค่วันเดียว แม่ชีก็เริ่มมีอาการผิดปกติ พูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องคล้ายกับคนเสียสติ หลวงพ่อต้องตามญาติของแม่ชีมาพาตัวไปรักษา ทั้งโรงพยาบาล และสถานที่ที่รักษาโรคจากคุณไสยก็ไปมาหมดทุกแห่ง แต่ก็ไม่มีที่ใดที่ทำให้อาการของแม่ชีกลับมาเป็นปกติได้ คุณสวยที่ได้ฟังเช่นนั้นก็ใจหายนะครับเธอรู้สึกสงสารแต่ก็อดสงสัยไม่ได้ว่านี่อาจจะเป็นผลกรรมจากสิ่งที่แม่ชีเคยกระทำไว้หรือเปล่า ซึ่งเธอก็ไม่ได้พูดออกไปตรงๆนะครับแต่หลวงพ่อก็เหมือนจะเดาใจเธอออกจึงพูดกับเธออย่างเรียบง่ายว่าที่นี่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และวิญญาณที่ปกปักรักษาอยู่โยมก็รู้ดีนี่ถ้าอะไรที่ไม่ดีไม่เหมาะสุดท้ายมันก็ต้องเป็นไปตามกรรม ก่อนเดินทางกลับบ้านวันนั้นคุณสวยก็เลือกที่จะเดินเล่นอยู่ภายในบริเวณวัด จนผ่านมาถึงกุฏิหลังเก่าที่เธอเคยเข้ามานอนเมื่อเดือนก่อนทว่าสภาพของกุฏิในตอนนี้กลับเต็มไปด้วยวัชพืชและต้นหญ้าปกคลุมแน่น เหมือนกุฏิหลังนั้นร้างมานานหลายเดือนทั้งที่มันก็เพิ่งจะผ่านมาแค่เดือนเดียวเท่านั้น คุณสวยยืนมองอยู่นานก่อนที่จะพนมมือไหว้แล้วหลับตาพร้อมกับสวดบทแผ่เมตตาให้กับแม่ชีผู้มีอดีตอันลึกลับและแสนเศร้า โดยคุณสวยเองก็ไม่มีทางรู้เลยนะครับว่าในค่ำคืนที่เธอถูกเสียงหัวเราะหลอกหลอนแม่ชีผู้นั้นอาจกำลังเผชิญกับบางสิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่า ซึ่งหลังจากที่ผมได้อ่านเรื่องราวที่คุณสวยส่งเข้ามาจบ เรื่องนี้มันก็ชวนให้เราตั้งคำถามกับโลกที่อยู่นอกเหนือจากการรับรู้ทั่วไปเพราะบางครั้งสิ่งที่เราเห็นในความฝันก็อาจจะไม่ได้เป็นเพียงแค่ภาพเลื่อนลอยจากจิตใต้สำนึก และพอมานั่งวิเคราะห์ถึงองค์ประกอบต่างๆภายในเรื่องบางทีแล้วสถานที่เก่าแก่ที่มีประวัติยาวนาน มันอาจจะมีพลังงานบางอย่างที่ตกค้างอยู่ซึ่งบางครั้งจิตของผู้ที่มีจริตทางสมาธิหรือจิตที่เปิดรับอาจเชื่อมโยงกับสถานที่นั้นๆได้ในช่วงเวลาที่จิตนิ่งที่สุดอย่างตอนที่คุณสวยหลับลึก แล้วไม่ทราบว่าชาวเล่าไปหลอนไปท่านอื่นๆล่ะครับเคยฝันถึงสถานที่ที่เราไม่เคยไป แล้ววันหนึ่งเราก็ได้ไปยืนอยู่ที่จุดนั้นจริงๆบ้างไหมครับ ยังไงก็ลองแชร์ประสบการณ์ที่ท่านเคยไปประสบพบเจอมาเอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปให้เพื่อนๆได้อ่านกันด้วยนะครับ ก่อนจากกันไปในวันนี้ท่านใดที่อยากแชร์ประสบการณ์ขนหัวลุกของท่านสามารถส่งเรื่องราวของท่านมาที่ช่องของเราได้ตามรายละเอียดใต้คลิปนะครับ และที่สำคัญขอให้ทุกท่านรับชมและรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับพร้อมทั้งอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อไปด้วยนะครับและหากท่านเป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบเสพประสบการณ์หลอนหรือเรื่องราวขนหัวลุก ขอให้พวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดความหลอนให้กับทุกท่านนะครับขอบคุณครับ